ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่มิสซิสซิปปีแล้วนะนี่เมื่อกี้กินอาหารมา แต่ว่าคนเยอะ
ถ่ายรูปสวยหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนสวยบอกอยากถ่าย
ดีหน้าเดิมมาอีกแล้ว
โอเค ข้างหลังเขามีตลาดด้วยนี่ให้ดูหลังคาเห็นปะ ที่ในร้านไม่ได้ถ่ายให้อ่ะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วเสียงดังอ่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย เรามากินอาหารเช้านะคะ โอเค อยู่ในแล้ว เรามีสมาชิกสองคนเรามาดูกันชัดๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ My name is First.
อะไรนะ first ที่
ได้แล้ว
หนึ่งอะ
ได้
เนี่ย
เหรอ
ไหม
ได้
ได้ไหม
เป๊ะเลย
อันนี้ป้าบิ่มนะคะ
อันนี้ไม่ต้องแนะนำแล้วหน้าเดิมมาทุกรอบ
เออ เออ เออ
หน้าเก่า
เดี๋ยวนะ How long you will stay here? How long do you will stay here?
I stay one year and study one year.
โอเค โอเค ก็เดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้
You have reached your destination.
ย
Your destination is on the right.
นี่เล็กๆ น้อยๆ อันนี้ ไม่ใช่อันสูง อันนี้
ดีดีติดทะเล
อันสูงๆ นั่นไม่ใช่ของเรา นี่ของเราอันสั้นๆ เตี้ยๆ เนี่ยพอละ
ดีละ
เออ เดี๋ยวเราไปเช็คกัน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ เราอยู่กันที่ไหนนะคะ สาวๆเนี่ยสาวๆร่วมทาง
Hello แล้ว
สาวๆร่วมทางเราอยู่กันที่ฟลอริดานะ
โอ้อะไร
เพน
อะไรเอ่ย
ซากูล่าเพนซากูล่าตอนนี้กี่โมงนะ น่าจะประมาณ
ตอนนี้เหรอ
ทุ่ม
6:30
6:30
เย่
แต่แดดยังออกเลยไหม เห็นตึกไหมตึกสูงๆนั้น เราไม่ได้อยู่ตรงตึกสูงหรอกนะ เราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปเอากระเป๋ากัน
เดี๋ยวเรา เอากระเป๋าขนกันไปดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินที่หาดนะคะ
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
เรา พักอยู่ติดทะเลเลยเห็นไหม <laughs> มีสระว่ายน้ำโรงแรมมีสระว่ายน้ำสองสระนะคะ คือระเบียงนะ โอ้ยอากาศดีมากเลยอะ่ะ แล้วก็ห้องเรานะคะ2เตียงนะ นี่เพราะว่าวันนี้เรามากัน4คน4คนมีสาวๆนะคะ อ่ะสาวๆ คนนี้เป็นอเมริกันคนใหม่ <laughs> ห้องน้ำห้องกว้างขวางดีอะ แต่ว่าที่ริมทะเลมันจะแพงกว่าโรงแรมปกติ โอเคนะ และแล้วเราก็ถึงจุดหมายปลายทางของทริปนี้นะคะทุกคน เรามาทะเลเรามาทะเล โอ้ตื่นเต้นมากอะไม่คิดว่าจะได้มาทะเลอะดีใจดีใจ พาไปลงทะเลนะ ไปเราอยู่ห้องข้างบนกัน ลงทะเลนะคะ นี่เห็นไหมเราเหยียบทรายกันแล้วนะ เปล่า
ถึงทะเลแล้วได้เห็น
ใช่ถึงทะเลแล้วได้เหยียบทราย
Very good.
Very good <laughs>
สมาชิก มาอีกแล้วตัวเท่ากันหมดเลย
มาอีกแล้ว
อยากเล่นวอลเลย์บอลน่ะ เนาะ เพราะมันเล่นแรงไม่แวะ
นี่ให้ดูข้างหลังนี่นะคะที่เราพักกันข้างหลัง นี่ให้ดูอะไรนี่ใส่รองเท้ามาสีเดียวกันเลยอ่ะ
ชมพูหมดเลยค่ะ
3 คน ใส่สีชมพูมาดูดิ
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน โอเคเดี๋ยว
มาเมมมาเข้าหนังแล้ว เรามาถึงทะเลกันแล้วนะทะเลน้ำอุ่นมากเลยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ลงกันเดี๋ยวเราลงพรุ่งนี้ ต้องเต้าด้วย
นี่นะคะถึงทะเลกันแล้วนะคะ
เปียกอ่ะ เปียกเปียก
เปียกหมดแล้วผู้ชายทั้งคนเหรอ
สลับกัน มา เดี๋ยวอ่ะไป
ค่ะถึงทะเลแล้วนะคะ
ที่ทะเลอเมริกาเป็นไงมั่ง
สวยมากค่ะสีเขียวเลยมรกตเลย
สีเขียวเลย สู้ทะเลไทยได้เปล่า
ได้สวย น่าเล่นนะคะ
น่าเล่น โอเคแล้วก็มาเดินกันนะคะ บริเวณนี้ เห็นไหม มีคนอยากจะออกกล้อง <laughs> แล้วจะไปหา ร้านอาหารหม่ำๆเพราะว่าเมื่อกี้นี้ ที่โรงแรมเขาบอกบางร้านนะ ต้องจองต้องรอ2 ชั่วโมงเพราะคนเยอะ ก็เดินดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ลม เห็นต้นไม้ปะต้นมะพร้าวเตี้ยๆจะไม่เหมือนที่ไมอามี่ไมอามี่เขาจะดูเป็นเมืองกว่านะอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นเกาะไหม พระอาทิตย์เริ่มไม่มีแล้วอ่ะก็จะเห็นในกล้องมันมืดๆหน่อย สมาชิกเนี่ยสองสาว มืดตื้อเลย เห็นบรรยากาศมืดๆหน่อยนะ เออกำลังกินอร่อย
อร่อย
เดี๋ยวดูของมิเตอร์มีอะไรมั่ง
Ladies and gentlemen, we're going to do you a song. It's a drinking song. That's right. We're going to get our buddy to come up. All right, cowbell player. Here you go, D.
เงาตัวประหลาดไหม
I think you can do it. I know you can do it. The whole key is to stand up front where everybody can see
อร่อย เปล่า
เห็นเงาเงาอร่อย
y'all.
อ๋อ มันคืออะไรอะมองไม่เห็นเลย
ไก่ทอด
อ๋อ
I got faith in you, baby.
ฮันนี่ เนี่ยนะ
โอเค
All right, this is an old standard by if you ever go to
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
Louisiana, especially New Orleans,
ยามิ
ยามี
because they like